โครงการของเราเนี่ยเน้นเรื่อง private มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีห้องหลายๆห้องเป็นห้องสำหรับทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่ายุคนี้คนจะนิยมที่จะให้คนมาทำกิจกรรมต่างๆในในบ้าน ยกตัวอย่างเช่น แต่งหน้าหรือว่าคุณครูเทรนเนอร์หรือว่าเป็นสอน โยคะพิลาทิสต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งสอนเต้นหรือว่ากิจกรรมต่างๆของลูกนะคะ แล้วก็เรายังมีห้องที่เราเรียกว่าเป็นห้องสำหรับทำกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นห้องๆไว้ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยจะเอาคนมาแต่งหน้าก่อนที่จะออกไปงาน หรือว่าไปไปตามที่ต่างๆ หรือว่าจะเอาคนมานวดมาทำสปา เรามีห้องสปา ห้องแต่งหน้าโดยเฉพาะที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาจองห้อง แล้วก็เรียกคนข้างนอกเข้ามา โดยที่ลูกบ้านไม่ต้องให้คนเหล่านั้นเนี่ยขึ้นไปอยู่ในห้องได้นะคะ ก็จะลงมาข้างล่างไม่ต้องเข้าไปในห้องเรา ทีนี้อย่างกิจกรรมต่างๆที่เล่ามาเมื่อกี้ค่ะ ทั้งโยคะทั้งพิลาทิสเนี่ยเราก็จะมีทั้งเครื่องแล้วก็จะมีอุปกรณ์พิลาทิสเนี่ยมีห้องให้เลย คุณก็สามารถเรียกเทรนเนอร์เนี่ยมาทำที่โครงการเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องขึ้นไปที่ห้องหรือไม่ต้องออกไปข้างนอกค่ะ แน่นอนว่าฟิตเนสแล้วก็ พื้นที่สีเขียวทั้งหมดเนี่ยเราก็มีเยอะมากอย่างที่แจ้งไปนะคะ ทั้งหมดเรามีทั้งหมด หก ชั้นเลยนะคะ Facility พื้นที่สีเขียวเราเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราเน้นความโปร่งโล่งสบายค่ะ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของโครงการเราอะค่ะ ก็คือ Live Vertical นะคะ ก็คือว่าใช้ชีวิตโลกความสุขแนวตั้งค่ะ